กินแม่ป้าคือปอกกล้วย เจ้าสิบวช
แกงกล้วยดิบ
ฮะ
แกงขั่วกล้วยดิบ
เอ้า มาไปอีกละ แกงขั่วกล้วยดิบปะติ คือบ่เคยได้ยิน
เคยได้ยินหรอ มันบ่เคย
บ่เคยได้ยินแล้วก็บ่เคยได้กิน
มันบ่เคยเฮ็ดกิน มันก็บ่ได้ยินแหล้วเนาะ
แกงขั่วนี่ก็ต้องใส่กะทิเตี๋ย ใส่แม่ป้าปอกกล้วยที่แกงขั่ว ใส่หยังแม่ป้า
ใส่หมูดอก กูบอกซื้อไก่มาบ่ซื้อ
ที่จริงเขาใส่ไก่เตี๋ย เขาสูตร ใส่หมูก็ได้คือกันจ้ะ
ใส่ได้หมดนั่นล่ะ มันบ่มีก็บ่ต้องใส่ กูย้านกล้วยกูสุกหมด ถ้ามื้อนี้มันก็เหลืองแล้ว
เตี๋ย ถ้าเอาแบบกล้วยสุกเตี๋ย
กล้วยดิบ
เออ ก็เลยเอามาเบิ่งเลยจ้ะ เอาสิแกงให้เบิ่ง แล้วปอกกล้วยอยู่ ต้มกล้วยก่อนว่าซั่นจ้า แกงขั่วกล้วยดิบ ต้มกล้วยก่อนว่าซั่น นี่ ฝนก็สิตกแล้วบัดนี้ แกงขั่วกล้วยดิบ พวกเจ้าเคยกินเคยเฮ็ดบ่ มันออกในตา
ว่าก็ต้มให้มันนุ่มซื่อๆล่ะ สิเอาอีหยังมันออก ติ มันสิมีอีหยัง มันบ่มีขี้มีเยี่ยวอ่ะ
ว่ามันสิแกงให้มันอัน โอ้ ว่ามันสิต้มให้มันบ่ฝาดไปจังซี่นะ ว่ามันสิต้มเลย แกงเลย แล้วก็เอาออกจ้าปะนะ
มันก็ว่าแดด อันนี้ก็มาฝนติ
เออ แดดแล้วก็ฝน ข้างหม้อกระทะจ้าปะเนี่ย เฮ็ดใส่กระทะติแม่ป้า
เฮ็ดใส่หยังก็เฮ็ดได้หมดแหละ
เอากะทิลงจ้า โอ้ย หอมกะทิ แกงคั่ว แกงคั่วกล้วยดิบจ้า กล้วยดิบเฮ็ดให้มันสุก ค่ะ แล้วก็สิเคี่ยวกะทิ โอ้ย หอมกะทิ กะทิกล่องเลยจ้า บ่แม่นกะทินี่
กะทิกล่องแล้วบักพร้าวมันบ่ทันได้แก่ กะทิ พร้าวมันใส่บ่ได้ มันบ่ทันได้มีนวลมีเนื้อ
นี่คือกำลังเคี่ยวกะทิจ้า กะทิล้มล้ม นี่แม่ป้าว่ามันสิสุกง่ายบ่ซั่น ลมแฮง ลมฝนจะตก ตกมาแล้วค่ะ ปล่อยๆแล้ว บ่ได้บวชกล้วยเด้อ แกงคั่ว
แตกมันแล้วก็พริกแกงลงซั่นตั๊ว
แตกมันแล้วนะ เบิ่งเป็นบ่นะ บักพริกจะอันกะทิแตกมันนะ แกงคั่วกล้วย กล้วยดิบจ้า อันกล้วยสุกก็สิเป็นกล้วยบวชชีล่ะ อันนี้แกงขั่วกล้วยดิบ แม่ป้าลาวต้มก่อนจ้ะ ตามขั่วผัดพริกแกง
ต้มดอก ลวก ลวก
โอ้
ลวกกล้วย
พริกแกงบ่ได้ตำเองจ้า ซื้อจ้า พริกแกงน่ะ พริกแกงเผ็ดติแม่ป้า พริกแกงเผ็ด
ตำไว้หรือ
บ่ได้ตำเอง แม่ป้าเอาหมูลงนะจ้า
เอาอันนั้นอันนี้ใส่
หมูยังไงแม่ป้า
หมูสามชั้น บอกซื้อไก่มามันบ่ซื้อเนาะ เอาหมูมันตัว
แล้วบอกว่าให้ข้อยซื้ออีหยังกับปีกไก่บน โอ้ ปีกไก่อีหยังนะ ที่มันเป็นแต่ปีกไก่อะ ว่าซั่นว่า ข้อยบ่ซื้อมาให้ลาว ข้อยลืม แล้วเลยเอาหมูสามชั้นมาแกง เพิ่มหมูสามชั้นมาแกง แกงขั่ว แกงขั่วกล้วยดิบ เบิ่งเด้อ เขาเจ้าว่าที่เป็นแบบ
แกงทั่วไปนั่นล่ะ คือแกงเผ็ด แกงขั่วนี่ล่ะ ที่เป็นแบบใด
แต่ว่าแกงก็ว่าเอากล้วย จะไปได้เอาสูตรเลยสิได้แม่ป้า
สูตรมาจากกูนี่ล่ะ
สูตรจากแม่คำปิวจ้า
ไปปิดประตูดูลมสิตี
อีหุมกินน้ำงามงามพุ่นละเบิ่ง ฝนตกแดดออกก็สิมีอีหุมกินน้ำอยู่นี่แหละ พุ่นละ ถัดไปหาแม่ป้า แม่ป้าแกงขั่วกล้วยค่ะ ตอนนี้กำลังขั่วอันหมูสามชั้นใส่
หมูสุกแล้วก็เอาน้ำลง มันเดือดแล้วจั่งค่อยใส่กล้วย
เออ แล้วก็ปรุง
หมูสุกแล้วก็ใส่น้ำ
แกงขั่วกล้วย มันเดือดแล้วก็กะทิมาหยอดจ้ะ เอาน้ำกะทิมาหยอด เออ อันนี้ก็สิ
เดือดแล้วกล้วยลงบัดนี้
กล้วยลงจ้า แกงขั่วกล้วย
แกงขั่วกล้วยดิบ บ่แม่นกล้วยสุก กล้วยดิบ
เพิ่นฮู้แล้ว โอ้ย ลูกโดด สะใจบ่เพิ่น โหระพาบ่เนี่ยแม่ป้า
บ่
ใส่โหระพาตอนสุดท้ายจ้ะ
บ่ใส่
บ่ใส่ ปรุงรสแล้วจ้า เออ ผงชูรส เดือดแล้วก็มาปรุงรสจ้า ผงนัวนั่นแหละค่ะ เกลือ ใส่เกลือจ้า มีเกลือหยอดหน่อยนึง เพิ่มความนัวนิดนึง ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล โอ้ หอมน้ำตาล
ขาดบ่ได้คือน้ำตาลนี่แหละ
อาหารไทยๆ ต้องใส่น้ำตาล แม่นบ่แม่ป้า ที่เป็นกะทิ
กะทิก็ใส่ได้
มันออกรสชาติ
แกงปลาแดกก็ใส่ได้น้ำตาล
แกงขั่วกล้วยค่ะพี่น้อง แกงขั่วกล้วยดิบ
กล้วยสุกแล้วก็สินั่น กล้วยต้มกล้วยให้มันสุกๆ ไปเลย
เนี่ยจ้า ปรุงรสแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ แล้วก็สุกแล้ว เอ้า แม่ป้า มันอิหยังเนี่ย คือหอมๆ แท้
แกงขั่วกล้วยดิบ ใส่หมูสามชั้น
คือบ่เคยได้ยินเนาะแบบนี้
เคยได้ยินก็สิได้กินอยู่มื้อนี้ล่ะ
สูตรผู้ใด
สูตรกูนี่ล่ะ มันสิสูตรไผ
แกงขั่วกล้วยดิบว่าซั่นจ้า เคยกินบ่จ้า สุกแล้วจ้า แกงขั่วกล้วย กล้วยดิบจ้า สุกแล้ว แซ่บนัวเด้อพี่น้อง ชิมเบิ่งแล้ว สุดท้ายแม่ป้าก็บอกไปเอาโหระพามาโยนใส่คือเก่า อันนี้คือลูกชิ้นเด้อเนี่ย <laughs> อันขาวๆ เนี่ย จ้า แซ่บๆ จ้า